ที่นี่คือสถานที่บันทึกเรื่องราวอีกด้านหนึ่งของสังคมไทย เรื่องราวที่หลายคนไม่เคยเห็น และบางคนอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปชมวิวัฒนาการของระบบราชทัณฑ์ไทย ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงเทคโนโลยีในปัจจุบัน เบื้องหลังประตูที่ปิดตาย มีเรื่องราวมากมายที่สะท้อนชีวิต ความหวัง และการเปลี่ยนแปลง นี่คือ รายการลุยไปก่อนตอนพิเศษ พิพิธภัณฑ์สถานกรมราชทัณฑ์เปิดโลกเรือนจำผ่านเรื่องราวจริงที่คุณไม่เคยได้สัมผัส
ภายในพิพิธภัณฑ์ คุณจะได้เห็นเครื่องพันธนาการที่เคยใช้จริงในอดีต เช่น คือคาที่ใช้ล็อกขาคนผิดให้เคลื่อนไหวแทบไม่ได้ หรือตรวนเหล็กน้ำหนักหลายกิโล ที่นักโทษต้องใส่ตลอดทั้งวัน อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ของจัดแสดงธรรมดา แต่เป็นหลักฐานที่สะท้อนความโหดร้ายของยุคสมัย ที่มองว่าการลงโทษคือการทำให้เจ็บปวด เพื่อป้องปรามคนอื่น การได้เห็นของจริงใกล้ๆทำให้เราเข้าใจว่า ประวัติศาสตร์นั้นไม่เคยง่ายดายเลย
โซนถัดมา คือหนึ่งในโซนที่ผู้ชมหลายคนหยุดดูนานที่สุด โซนประวัติการประหารชีวิตด้วยปืน วิธีการที่ประเทศไทยเคยใช้มาอย่างยาวนาน ก่อนจะยกเลิกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภายในตู้จัดแสดง คุณจะเห็นเครื่องแบบของอดีตเพชฌฆาตคนสุดท้าย ชวเรศจารุบุญ ด้านข้างคือพื้นที่จำลองฉากประหารชีวิต จะมีที่กั้นผ้าดิบ และแท่นยึดตัวผู้ต้องขัง ถูกจัดอย่างเรียบง่าย และมีปืนประหารจริงที่ถูกจัดวางไว้ด้านข้างของหุ่นจำลอง
ด้านขวามือของโซนประหารชีวิตแบบยิงเป้า จะเป็นพื้นที่จัดแสดงที่เรียกว่า โซนประหารชีวิตด้วยสารพิษ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนการลงทัณฑ์ที่ประเทศไทยเคยใช้ในยุคต่อมา ก่อนจะถูกยกเลิกไปในที่สุด เมื่อมองเข้าไป สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ เตียงประหารที่จัดแสดงอยู่ เป็นของจริงที่เคยถูกใช้งาน บนเตียงจะมีระบบล็อกแขนขา เครื่องติดตามสัญญาณชีพ และอุปกรณ์แพทย์ที่จำเป็นในขั้นตอนทั้งหมด วางอยู่ในตำแหน่งที่ตรงตามต้นแบบทุกจุด บนผนังด้านหนึ่งมีการบันทึกไทม์ไลน์ของการใช้สารพิษในประวัติศาสตร์ไทย ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น วิธีการทำงานของสารแต่ละชนิด
เดินตรงมาก่อนถึงทางขึ้นชั้นสอง จะมีตู้กระจกจัดแสดงดาบโบราณ ดาบเหล่านี้คืออาวุธที่ถูกใช้ในการตัดคอนักโทษในสมัยนั้น ในตู้ยังมีภาพของนายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เพชฌฆาตดาบคนสุดท้ายของประเทศไทย เขาใช้ดาบทำการประหารนักโทษทั้งหมด ห้าสิบสาม ราย ก่อนที่ประเทศไทยจะยกเลิกการประหารด้วยดาบในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
เมื่อเดินขึ้นมาบนชั้นสอง พื้นที่ส่วนนี้จะเป็นโซนที่จัดแสดงเกี่ยวกับยุคสมัยของการปฏิรูปกรมราชทัณฑ์ ที่นี่ได้รวบรวมทั้งภาพถ่าย เก็บเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชทัณฑ์ตั้งแต่อดีตจนถึงยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงวิธีควบคุมผู้ต้องขัง การสร้างเรือนจำรูปแบบใหม่ รวมถึงแนวคิดด้านสิทธิมนุษยชน ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในกระบวนการลงทัณฑ์ ผู้เข้าชมจะได้เห็นพัฒนาการของงานราชทัณฑ์ทีละช่วงยุค ตั้งแต่ระบบเรือนจำสมัยโบราณ ไปจนถึงการเปลี่ยนผ่านสู่การควบคุมและฟื้นฟูผู้ต้องขังในปัจจุบัน โซนนี้ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ระบบราชทัณฑ์ของไทยไม่ได้หยุดอยู่ที่การลงโทษ แต่ค่อยๆ ปรับไปสู่การแก้ไข ฟื้นฟู และคืนคนดีสู่สังคมมากขึ้นตามยุคสมัย
ข้างบนเนี่ยฝังไม้รอดคุกไว้
อ๋อ
อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวพี่ ทิ้งไว้ที่นี่ให้หมด
อ๋อค่ะ
อะไรสุขภาพไม่ดีไอ้ดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้ที่นี่ให้หมด
อืม
เมื่อกี้เห็นลุงโถป่ะ
ครับครับ
ลุงโถเนี่ยถ้าพี่มีเหรียญอะไรเงี้ยไปวางไว้แล้วบอกเขาเรื่องเกี่ยวกับพวกสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมีเศษเหรียญเศษ
เอาเอาอะไรไปวางนะคะ
เหรียญอะไรก็ได้
เศษเหรียญเศษแบงค์อะไรเงี้ยพี่เอาไปวางไว้แล้วก็พี่ก็บอกเขาว่า เพราะว่าคนเนี่ยเพิ่งมาแก้บนถูกลอตเตอรี่ทุกงวดแม่งมาทุกงวดเลย
ตรงตรงไหนคะตรงโถกระดูก
นี่ไง
รีบ
อะพี่ขวัญตรงไหน
รีบเลย
ลุงโถเป็นพ่อบ้านอยู่นี่
ทิ้งเดี๋ยว
อ๋
อ๋อ
ตามมา
อ
รู้จักพ่อบ้านไหมพี่
เดี๋ยวต้องเอาคือ
เขาเป็นพ่อบ้านในสมัยสองห้าสี่สองห้าสองสี่แปดศูนย์
อืม
อ่าเก่าแล้วรุ่นเก่าแล้วก็พี่ก็ไปบอกเขาบอกว่าอะไรสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถูก อันเนี้ยไม่ดีทิ้งไว้นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออแล้วก็เนี่ยคนก็เพิ่งมาแก้บนเขาถูกลอตเตอรี่
ก็คือเอาทิ้งไว้นี่เอาแต่สิ่งดีๆไปอย่างนี้ไหม
อะไรที่ที่เป็นเป็นมงคลชีวิตเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้นี่
ไป
ขี้ขโมยขี้งกขี้โกหก อะไรที่สุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยพี่ก็ไปบอกเขาปากผม
อ๋อเขียน อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ก็บอกเขา บอกเขา บอกบอกพ่อบ้านก็ รถผ่านมาไม่ได้เคยเข้ามาไงฮะ ก็รู้ว่าข้างในมี เอ่อ อะไรพอเขายกมือไหว้เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถูกลอตเตอรี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่เพราะว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยสุขภาพไม่ดีอยากได้มีโชคมีลาภบอกเขาแล้วเราถ้าเกิดเสร็จได้ปุ๊บเนี่ยก็อย่าลืมเอาของมา สวัสดีเขาหน่อย
ส่วนมากเอาเอาอะไรมาถวายครับ
ก็จะเป็นพวกเนี่ยหมากพลูบุหรี่
อ๋อ
อ่า หมากพลูบุหรี่พวงมาลัย อะไรก็ของกินอะไรเงี้ย ตรงนี้พี่พี่อะไร
ก็ออกไปใช่ไหม
อะไรที่ไม่ดีพี่ทิ้งไว้ที่นี่หมดอะไรอ่านิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยชอบพูดปดมดเท็จแล้วก็อะไรเงี้ยอะไรทิ้งไม่ดีสุขภาพไม่ดีอะไรทิ้งหมด
ทุกอย่างที่ไม่ดี
เอาแต่สิ่งดีๆไปพี่ตั้งใจอธิษฐานตัวเองดีๆพี่เริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม
ที่เนี่ยมันเป็นไม้รถคุกที่ทำในพิธีสมัยรัชกาลที่หกเป็นพิธีรั้วชิงช้า เพราะนั้นพี่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยพี่ไปเริ่มมงคลชีวิตใหม่กับชีวิตแล้วพี่กั้นหายใจออกไป
อืม
ที่ให้กั้นหายใจเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะตบมันเหม็นหน่อย อ่าดีกว่าอ่ะพี่เชิญครับไป
อ่าไป
กัน
ต้องอธิษฐานก่อนเนาะ
พี่อธิษฐานก่อน ยาวก็ถึงพรุ่งนี้นะยาวยาว เยอะมาก คือคือสิ่งอะไรไม่ดีเนี่ยพี่ทิ้งไว้ที่นี่ให้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะไปออกประตูสุดท้ายประตูสุดท้ายเนี่ยเราไปถ่ายตรงนั้นอีกทีนึง
อืม
เพราะว่าประตูสุดท้ายเราจำลองคุกมา อ่ะเราหัวเราะถ่ายเราหัวเราะเลย ร้อยเดียว ก็หัวเราะอย่างนี้แหละอ่ะ
เอ๊ะ ไปขอเบื่อ
เอาตอนนี้ที่จะตั้งใจคือที่ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นของพวกพี่ นะครับพี่พอพ้นโทษออกไปขอให้มีความสุขพอพ้นประตูนี้ไปเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขเพราะว่ากุศลประมาณขลังขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่พี่ขอให้ทุกพี่มีชีวิตที่ดีเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่คิดถึงใดความสมประสงค์ นะครับพ้นโทษออกไปได้ไป
คือเสียงเหมือนเลยอ่ะ
ไป
เอ้าก็เขาทำเหมือนไปเอาไว้ก่อนเลยขอใจ
อ่ะแล้วเดี๋ยวออกไปตรงนี้จะบอกอยู่ที่หนึ่งมีอีกทางหนึ่งที่อ่ะ
ชีวิตที่สดใส
ชีวิตใหม่แล้วนะนี่อันนี้ก็ไปจับกุญแจตรงนั้น แล้วก็ปลดปล่อยผู้ต้องขังนี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีกุญแจอยู่
จับไม่เฉยนะพี่จับไม่เฉย
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันพี่มันเป็นงานที่ ข้างในนี่หรอ จับตรงนี้ไหม
อันนี้จะทำให้ชีวิตมีความ
ใช่ชีวิตดี
ปลดปล่อยชีวิตดีขึ้น
ใช่
ชีวิตปลดปล่อยใช่ไหมคะ
คือปลดปล่อยพี่ต้อง
ปลดปล่อย
ถ้าชีวิตปลดปล่อยหนูเอาปลดปล่อยนะคะ
ปลดปล่อย ใช่พี่ปลดปล่อยแล้วนะครับถ่ายรูปพี่